ไอตัวแสบดูสิน้ำแฉะหมดเลยเอาไปเล่นน้ำฝักเพิ่งจะลงไปเมื่อกี้นี่เอง ตัวนี้เหรอชื่ออะไรเนี่ยชิบิใช่ไหม เล่นน้ำเหรอลูกเนี่ยน้องหมดเลยเนี่ย เต็มอ่ะ ยิ่งพูดเอาอีก แล้วจะกินได้ไหมน่ะแล้วจะกินได้ไหม น้ำหมดไปเลยถ้วยหรือขอบหนึ่ง เดี๋ยวเถอะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยอยู่เฉยไปเล่นน้ำเฉยเลยน้ำเพิ่งจะเติมเมื่อกี้นี่เองอะล้างเรียบร้อยแล้ว ชิบิเอ้ยเอาให้เปียกเอา นอนมันน้ำอีก ฮะ อันไหนอันไหนอันไหนทำฟอร์มกิน ทำฟอร์มว่าดุแล้วทำฟอร์มเล่นจนหมดถ้วย เดี๋ยววันนี้นะจะฟ้องป๊าป๊าแล้ว ฟ้องป๊าป๊าแล้วชิบิเกเรเนี่ยใช่ไหม ทำฟอร์มกิน กินไอ้ที่มือเราล้างเนี่ยนะแล้วมือก็นองเนี่ยนะว่าไม่สลดว่าไม่สลดเนี่ยเหมือนเกี้ยวพอเลยออกไปไกลๆเลยมามีจะเช็ดพื้นละ มาหนีเลยหนีเลยเป็นแมวอะไรเนี่ย มันเปียกก็ต้องเอานี่มาซับ แมววันนี้แมวจะโดนตีมันใช่ที่เล่นที่ไหนแล้วโอ้มันคึกอะไรเนี่ยฮะคึกอะไรลูกไม่เอามาสกปรกมามีเอามาซับน้ำ ชิบิ มันใช่ที่ไหนแล้วลูกมันเปียกหมดเลยไหมน่ะมันหนีเดี๋ยวจะเอาไปซักแล้วลูกสกปรก ไอ้แมว ไอ้แมวหน้าไหนเนี่ยดูหน้าหน่อยสิ เนี่ยเห็นไหม ออกไปตรงนี้เร็วๆชิบิไม่ไหวแล้วนะมันเปอะ ผ้าคีริ้วกับแมวนี่มันเป็นของคู่กันจริงๆนะ ผ้าคีริ้วเนี่ยหนีเลยหนีเลยพอแล้วลูกดื้อเป็นไง กระโดดมาเฉยบนนี้เลย ไปสร้างผลวีรกรรมน้ำนองพื้น แล้วมาเฉย มาอิงแอร์แถวนี้แน่ แหมสบายเลยนะสบายเลยนะพูดถึงแอร์เลยมองเลยนะมีลมเย็นๆรู้จักเหรอคำว่าแอร์มองพอพูดถึงแล้วมอง จะฉลาดเยอะไปแล้ว แต่ไอ้เรื่องไม่ดีทำไมไม่ฉลาดฮะเล่นจังเลยน้ำอ่ะ